ช่วยกดติดตาม ช่องบ้านๆของบ่าวสกล ขอบคุณทุกคน ที่เป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ผมด้วยนะ ผมหนุ่มบ้านนา จากอำเภอสว่างแดนดิน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็เจอกับบ่าวสกลที่เราครับ วันนี้วันที่2เนาะ2กันยายน2562ครับ มื้อนี้ก็ มาเก็บบักพริกครับ มื้อนี้มากัน2คนครับ ก็เลย สิ คุยกันครับกับ บ่าวหนองคายครับคุยกันในหลายเรื่องครับ สัญญาณที่ดีข่าวที่ดี เรื่อง ได้กลับไทยเรื่องคนงานที่มา ทำงานอยู่อิสราเอลนะครับก็หลายๆเรื่องครับ แต่ว่าโอ้ฮ้อนหลายพี่น้องเหงื่อหยดติ้งๆแล้ว อยู่นี่ก็อยู่ในค่ำครับเมื่อนี้มาเก็บบักพริกแดงเนาะ มากัน2คนครับ เมื่อนี้ อัน มี แรงงานเพิ่นหยุดครับเมื่อนี้เพิ่นบ่สบายเพิ่นเป็นไข้เนาะ โอเคเดี๋ยวจังใดก็สิเฮ็ดงานไปนำเก็บบักพริกไปนำครับพี่น้องมื้อนี้ก็คุยกัน หลายๆเรื่องครับจังใดก็ติดตามรอฟังครับว่าจะคุยเรื่องหยังกันแน่ครับผม มาแล้วครับอยู่กับบ่าวหนองคายครับ เฮ็ดงานไปนำคุยกันไปนำครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
อยู่กัน2คนงานกะ
มีเพลงมาฝากครับผม
เก็บพริกแดงเนาะพี่น้อง โอเค
เป็นเพลงเกี่ยวกับ
บ่าวหนองคาย
ให้กำลังใจครับ เกี่ยวกับ
ได้ยินว่า
แรงงานไทยในอิสราเอลครับ
มีสัญญาณที่ดีเรื่อง
แล้วก็แรงงานไทย
แรงงานไทยที่ครบ5 ปีหรือว่าเพิ่นขอกลับเนาะ
ทั่วประเทศแหละครับ เพลงนี้ก็ จะเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับ
กะ
คนที่มาแล้ว
ได้ยินว่าเพิ่นประกาศรายชื่อมาแม่นบ่ครับ
พอมา คิดฮอด
แม่นครับผม
พ่อครับพี่น้อง
อ๋อ ประกาศรายชื่อมา
คิดฮอดแม่ครับ
คือ หนึ่งในนั้นบ่าวหนองคายกะลงทะเบียนไว้แม่นบ่
เป็นเพลงนี้ออกมาครับ
ลงไว้แล้วครับ
ชื่อเพลงว่า
โอ้โชว์
สัญญาขายแรง
ไอ้ขอบไอ้ทูพีชครับดึงเสื้อลงหน่อยครับ
ย้อนความ
โชว์ขอบทูพีช
โอ้ยบ่เป็นหยัง
จน จึงดิ้นรนสู้ทนงาน
อ๋อ อันนั้นเข็มขัดซื่อ
หนัก
เบิ่ง
แต่มันตัวน้อยกว่า
ต้องจำใจจาก
ครับ กะ
ถิ่นอีสานจากบ้านเคย
บ่าวหนองคายกะเป็นหนึ่งในนั้นที่สิได้กลับเนาะ ที่ลงทะเบียนไว้
ขายแรงเมืองไกล
กะ นี่นะครับ เพิ่นสู้มาแล้วครับสู้ครบ
ห่างไทยตั้งหลายกิโล
สิ้นสุด สัญญาแล้วครับ 5ปีกว่าแล้วตอนนี้
ลุยงานจนตัวพร้อมโซ
ติดโควิดครับเพิ่นก็เลยยังบ่ได้กลับครับ มื้อนี้ก็
บน
ได้สิมาสัมภาษณ์เพิ่น
ที
เอาป่ระสบการณ์ของ
อันตร
โดยตรงของบ่าวหนองคายเลยครับอยู่5ปีมาเนาะ
คิดฮอดลำนาคิดฮอดบ้านเฮา
กะเดี๋ยวให้บ่าวหนองคาย เล่าครับ ประมาณว่าเรื่องราวเกี่ยวกับโอ้เบิ่งเสื้อเปียกแล้วครับ
คนถิ่นอีสาน
เมื่อยฮ้อนแม่นบ่อยู่นี่
แต่
อืม
ก็ฝากสำหรับคนที่มาใหม่ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจถ้าสิมาช่วงเดือนนี้
อืม
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎานี่เริ่มจากช่วงนี้ไปคือจะเป็นอากาศมันร้อนนะครับ
อืม
อากาศมันร้อน ฮอดเดือนสิงหากันยานี่ก็ สิเบิดร้อนแล้วครับ
อ๋อ
แต่ก็ว่ายังร้อนอยู่
ก็ ถ้ามาช่วงนี้แรงงานไทยที่มาใหม่ต้องทำใจต้องสู้
แม่นครับเพราะว่ามันร้อนครับ
อืม
เตรียมสำหรับคนมีอายุกะ เตรียมไว้รถยาดมยาลมยาหม่องอะเตรียมไว้สำหรับผู้หนุ่มๆกะเตรียมใจไว้ครับเพราะว่า
อืม
มันร้อนครับมันร้อนถามว่าไทยมันก็ร้อนกว่านี้อยู่ครับแต่ว่า ไทยอยู่ไทยมันร้อนมันได้พักครับพี่น้อง อยู่นี่ บางคนเจอนายจ้าง คุ้มๆเขี้ยวๆแน่กะ ลำบากแน่ครับผม
อืม
เขาคุ้มตลอดเวลาเขาบ่มีเวลาสิมานั่งเล่นจังซี่นะ
อ๋อ
มานั่งพอเซาเมื่อย5
ว่า
นาที 10 นาที มันบ่มีครับ
อืม
บางคนเจองานสำบายแน่มันก็โอเคครับผม
อันนี้ อืม มื้อนี้เป็นไงคือได้มาสองคนบอกพี่น้องดูมื้อนี้เมื่อวานเป็นจังได
พ่อใหญ่ชัยภูมิเราป่วยครับเราเจ็บหนักเมื่อวาน
อืม เจ็บหนัก
เจอหวยแดกครับ
โอ้โห ครับเมื่อวานกะ เลขออกครับ โอ้พี่น้อง เมื่อวานวันที่ 1เนาะเลขออกกะ โอ้มีคนถืออยู่เนาะลอตเตอรี่ก็มีคนถืออยู่ เห็นอยู่ โอเคครับ เอ้าเข้าเรื่องแล้วกัน กะ สำหรับคลิปนี้กะ คุยกับบ่าวหนองคายแล้วก็คนที่ คอมเมนต์ถาม บ่าวพิษโลกนะครับเดี๋ยวผมสิไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับตอนนี้ก็คือยังบ่ได้มาเฮ็ดงานเนาะ จาก EP ที่ผมลงไปบ่าวสกลลงไป EP ที่30ครับที่เพิ่น ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนาะ ตอนนี้เพิ่นเข้าเผือกเผือกยังบ่ได้เอาออกครับตอนนี้
อาจจะโดนถูกตัดขา
<laughs>
นายจ้างบอกว่า ถ้าอาการบ่ดีขึ้นอาจจะโดนตัดขาหรือส่งกลับไทยนะ
อือหือ
เพราะว่าคนใหม่จะเข้ามาแล้วนะครับเนาะ
อืม
ให้ไปรักษาอยู่ประเทศไทยครับผม
แต่ว่าได้ยินว่าสิเอาเผือกออกบ้านมามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ ได้ยินว่า เดี๋ยวสิอัปเดตครับเป็นอีกคลิปหนึงเดี๋ยวอัปเดตแต่มื้อนี้มาถามเบ้าหนองคายก่อนครับเรื่องงานเรื่อง การเป็นอยู่แล้วก็แรงงานที่สิมา กะแล้วกลับบ้านไปนี่ แพลนว่าสิเฮ็ดหยังครับอยู่บ้าน
ก็น่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวครับผม
อ๋อ
ธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะ เฮ็ดพวกของแห้งนี่แหละครับขายออนไลน์พวกนี้แหละครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ของแห้งพวกของบ้านๆเฮาจังซี่นะครับปลาแห้ง
ครับ
อันนั้นอันนี้ไปจังนะพี่น้อง
อืม สำหรับ บ่าวหนองคายกะ คลิปล่าสุดเนาะเพิ่นกะ ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับเต็มตัวแล้วครับเพิ่นได้รหัสพินมาแล้วครับ กะถือว่าสร้างรายได้ได้แล้วครับกะเป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งครับที่ ถ้าทุกคนเนาะ ลองเปิดใจเฮ็ดเบิ่งกะ มันจะเอาไปต่อยอดได้อยู่ไทยเนาะ ประมาณนี้ กะ แล้ว คิดว่า สิได้กลับประมาณเดือนใด คิดว่านะ
คิดว่าน่าสิบ่เกินเดือนหน้าครับ
บ่เกินเดือนหน้า
เกินเดือนหน้าเพราะว่าแรงงานไทยทยอยที่สิเข้ามาทำงาน คนเก่าก็ ที่ครบสัญญาจ้างแล้วก็ น่าสิโดน นายจ้างกดดันให้กลับบ้านนะครับเพราะว่า ตอนนี้ที่เขายังบ่ทันได้กดดันกลับบ้านเพราะว่า เขายังต้องการแรงงานไทยเพื่อทำงานเพราะว่าช่วงนี้แรงงานไทยบ่มี ถ้าคนใหม่เขามาปุ๊บเขาอาจสิ
อืม
คนที่ครบสัญญาจ้างก็อาจสิโดน ผลักดันให้กลับบ้านนะครับเพราะว่า เขาบ่สามารถที่สิ ให้อยู่โดนนะครับเพราะว่า
อืม
สัญญาจ้าง ทุกปีทุกปีมันต้องต่อแล้วก็ต้องเสียละ เพราะว่าคนที่ครบ5 ปีแล้ว ก็คือต่อนี่ได้เทื่อละ3 เดือน
อืม3 เดือนเอาที่เอาแคมป์เฮาดีกว่าเอาแคมป์เฮานี่ตอนนี้นายจ้างเป็นยังไงของเฮาเนี่ย
เฮาก็คือ ก็ มีสัญญาณบอกว่าก็น่าที่
ได้กลับอยู่
ได้กลับครับผมแต่ว่าจะเรื่อง
สิทธิประโยชน์เงินนู่นนี่นั่น
สิทธิประโยชน์ก็อาจสิบ่ตรงตามที่อบรมมา หรือ
อืม
ว่า คือว่าง่ายก็คือเป็นคนการตกลงกันระหว่างสองฝ่ายว่าพอใจท่านนี้บ่
อ๋อ
ถ้าบ่พอใจก็อาจสิมีการ เดินเรื่องฟ้องร้องกันเกิดขึ้น
อ๋อ สำหรับ เงิน เนาะ
ชดเชยครับ
ชดเชยเนาะ
ชดเชยครับผม
ครับผมโอเค นี่นะครับจากประสบการณ์จริงครับของบ่าวหนองคาย5 ปี5 ปีจักเดือนแล้วครับนี่
ที่2 เดือนแล้วครับ
5 ปีจะ2 เดือนครับ โอเค กับมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่อง งานเฮ็ดไปน้ำครับ ถ่ายไปน้ำมื้อนี้ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายการเฮ็ดงานครับมื้อนี้ มันมีแต่บักเขือครับบักเขือกับบักพริกนี่นะครับบักพริกนี่สิโลแล้วบ่ไอ้บ่าวหนองคาย
เก็บอีกรอบนึงก็รื้อแล้วครับ
อ๋อ เก็บรอบนึงแล้วก็ลื้อ ฝากไว้เนาะเพื่อแรงงานไทยที่สิมานี่เพื่อมาแคมป์เฮานี่ช่วงนี้มานี่เฮาสิได้เฮ็ดหยัง
แรงงานไทยผู้ใดที่มาตก อยู่ นายจ้างผมนะครับบอกเสื้อผ้าบ่ต้องเอามาหลาย ให้เตรียมมายาพวกยากระเพาะเพราะว่ากินเขาบ่ตรงเวลา ยากระเพาะ ยาคลายเส้น
อืม
ยานวด
ครับ
พวกยาดมยาลมยาหม่องและพวกอาหารแห้งครับ
อืม อืม
เสื้อผ้านี่เอามาแต่สุดที่ว่าสุดใส่อยู่บ้านแล้วก็สุดมาเฮ็ดงานสักสุดสองสุดก็พอเพราะว่านายจ้างสิซื้อให้อยู่ครับ
อืม เอา เอา
รองเท้าก็บ่ต้องเอามา
ไอเสื้อผ้าแบบใดที่บ่เป็นแต่เอามา อะ ที่
เสื้อผ้ามีขนนะครับถ้าจะเอามาเสื้อผ้าแบบพวกผ้าร่มพวกหยังมาเพราะว่าหญ้านี่มันเกาะติดนี่มันคันครับพี่น้อง
อ่า ลองเบิ่ง
นี่ครับนี่
หญ้านี่คือถ้าแห้งมานี่เกาะนี่ครับติด
เกาะครับผม
ครับ โอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ โดยตรงเลยครับบอก โดยตรงเลยจากบ่าวหนองคาย
ไป
ครับผม
ย่านนาแดนาดำกับเตรียมครีมมาอยู่นี่มันมีครีมขายครับ
<laughs>
ผู้ใดมักสวยมักงามมักรอ
อืมแต่
ก็
ไม่มีโอกาสได้ไปเสริมหล่ออยู่บ่ด้วย
โอ้ก็บ่แล้วคนมักรอกะ
อ๋อ
ค้อมหน้าค้อมตาอยู่นี่ก็สิได้ซื้ออีกเด้ก็
ครับ
เตรียมหมวกไอ้โม่งเตรียม มาโลดแนว ของใช้ส่วนตัวเจ้าของครับผม
ครับ
เพราะว่า มันอากาศมันร้อนครับผม
ครับ
สำหรับคนมักแบบว่าสำอางในจักหน้อย มันก็มีเบิดล่ะครับ
ตอนนี้ บ่าวหนองคายอยู่ในอย่างนี้ในค่ำบ่เคิน
ในค่ำบ้านเฮาเอื้นโดม
พายาง โดม
ปลูกผักนี่แหละ
ครับ ก็ถามเพื่อ พี่น้อง ยังบ่เคยเบิ่งเนาะชีวิตแรงงานไทยตัวนี้ก็อยู่ในค่ำครับ
เพราะว่าถ้าคุณเจอแบบสีคุณอาจจะอยู่ได้อยู่แต่ว่าถ้าเจอสวนแตงนี่เขาสิบ่ได้ปาดแบบสีคือมันปิดเบิดเลยนี่
อืม อืม
บ่ให้มีลมเข้า
อืม
นั่นแหละครับคือมันอยู่ยากครับมันฮ้อนสวนแตงอีกจังหน่อยก็ได้ปลูกแตงแล้วครับ
<laughs> ไอ้แคมป์เฮานี่ก็มีแตงคือกันเนาะครับ
นี่ครับผม
โอเคถ้าใครได้มาตกเนาะ กะ
เตรียมใจ
บ่าวสกุลครับผมถ้าใครได้มาตกแคมป์บ่าวสกุลครับถ้า ได้เบิ่งคลิปเนาะเห็นกะคิดว่าอาจจะได้มาตกกะ ลองเตรียมไว้ครับเสื้อผ้าหน้าเพ อาหารการกินของแห้งครับปลาแดกบองอิหยังถ้าคนอีสานเฮา อย่าขาดครับ
เตรียมหลายๆ
อย่าขาด
ของพวกนี้เตรียมมาหลายๆ เพราะว่า อาหารการกินมันสำคัญเสื้อผ้าเขาแก้ซื้อให้ครับผมบ่ต้องย่าน
รองเท้า
รองเท้าผ้าใบบ่ได้ใส่ดอกครับคือเขาให้ซื้อรองเท้า แบบรองเท้าหนังครับผมเหยียบตะปุงตะปูบ่เข้า
ไอ ส่วนมากคนที่เอาน้ำยางมา
ครับผมแม่น
จากบ้าน โอเค
ตะปุงตะปูเหยียบบ่เข้าดอกรองเท้าเขาซื้อให้
ครับ เอาคร่าวๆซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวออกไปข้างนอก บ่าวหนองคายก็จะได้คัดของกะ ถ้ามีโอกาสก็จะได้ถ่ายให้เบิ่งครับว่ามื้อนี้ จะเอาจังไดคัดจังไดครับเก็บบักพริกครับ โอเคครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆสำหรับบ่าวหนองคายครับ ก็ดีใจกับเพื่อนเนาะเพื่อนจะได้กลับแล้วเนาะจังไดบ่าวสกลกะสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับขอบคุณครับ เอาละครับบัดนี้บ่าวหนองคายได้มาคัด บักพริกครับพี่น้องเก็บมาหลายแล้ว บ่าวหนองคายก็สิเป็นคนคัด ผมก็สิเป็นคน เข้าไปเก็บคือเก่าครับในคำ เดี๋ยวฝากอีกอย่างหนึงเนาะเรื่อง การเตรียมตัวมานี่แหละเนาะเพราะว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่าบางคนก็ได้ไปอยู่ผู้เดียวบางคนก็ได้ไปอยู่กับคนไทยน้ำกันคนเก่าก็พอคุยกันได้เนาะ ก็ เรื่อง อาหารนี่ อยากให้ขาดเนาะ
ใช่ค่ะมามุงมาม่าเตรียมใส่มาโลดเพราะว่ามันเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิไปอยู่คนเดียวหรือ สิได้ไปอยู่จังใด
ครับ
มาจังใดมาม่าเตรียมใส่กระเป๋ามาโลด
ครับ บางเทื่อ
อย่างน้อยเฮาไปเฮาก็ บางเทื่อเขาเจ้าบ่ทันเลิกงานจังซี่มันติดอยู่ในกระเป๋าเฮาเฮาก็พอได้กินรอ จังซี่นะ
แม่นอยู่ดอก
ส่วนมากมันสิเป็นแนวนั้นคือว่าการเดินทางนี่บ่แม่นว่าถึงอิสราเอลแล้ว เจ้าสิได้กินข้าวเลยครับผม
อืม
เพราะว่าถึงอิสราเอลแล้วเจ้าก็ต้องเข้าไปห้องไปเช็คประวัติไปจ่ายค่าอันนั้นอันนี้ กว่าสิได้ฮอดหม่องพักบางคนก็บ่าย
อืม
2บ่าย 3บางคนก็5-6 โมง แลงครับ เพราะว่ามันบางคนมันอยู่ไกลเนาะ
อืม
จากสนามบินไปเหนือสุดจังซี่ บางคนก็ไปใต้สุดจังซี่
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่ลำบาก ที่ไม่ได้เอาติดกระเป๋ามาแนวอยู่แนวกิน
โอเคอ่ะ ก็ตามนี้แหละครับมื้อนี้ก็ให้ข้อมูลดีๆ เดี๋ยวบ่าวสกลกะ สิไปเก็บครับบ้านนี้มื้อนี้ก็อยู่กันสองคนนี่นะครับ โอเคครับ ครับผม บ่าวสกลก็เข้ามาเก็บแล้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลก็สิมาเสริมนิดนึงครับก็คือ ถ้าใคร ที่กำลังจะมาเนาะ ที่กำลังจะบินมา บ่ว่าตก ภาคใดครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนาะ สิ่งสำคัญที่สุดครับ กับข้าวกับน้ำครับติดกระเป๋ามาโลดครับอาหารแห้ง ปลากระป๋องมาม่าครับ ถ้าไป คือผมนี่เนาะบ่าวสกลนี่มักแจ่วบองนี่โอ้ สั่งเพิ่นเฮ็ดให้เป็น200-300เลยครับ200-300 บาทเป็นกระปุกใหญ่ๆครับเอามาเลยครับ แล้วก็ ถ้ามาแล้วนี่ก็คือบ่ได้ว่าเฮาสิได้กินข้าวเลยครับพี่น้องคือเบาหนองคายบ้านแหละเขาต้องไปสแกนนู่นนี่นั่นกว่าจะไปถึงแคมป์ครับ บางเทื่อก็ ค่ำครับ บางเทื่อเฮาไปนะ ถ้าไปตกตรง มีคนไทยอยู่นำนี่ก็ดีไปครับ พาเพิ่นเลิกงานมาแล้วเพิ่นก็ ไปใหม่ๆเพิ่นก็สิหากับข้าวกับน้ำ ง่ายๆก็คือต้มมาม่าอย่างปันกันกินอยู่แล้วครับ แต่ถ้าไปตก คนเดียวครับไปอยู่คนเดียวนี่ก็มีหลายครับ ไปตกคนเดียวหนึ่งนะครับภาษาเนาะภาษาเขาก็ยังบ่ค่อยได้ครับ ก็ต้องทำใจครับอย่าเพิ่งท้อครับมา ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับผมก็ มาให้ความรู้ เกี่ยวกับ แรงงานที่ กำลังสิมาครับแล้วก็ แรงงานไทยที่ครบ5 ปีครับผมบ่าวสกลกะ ดีใจน้ำครับ กะสิ้นสุด สัญญาครับ บ่าวสกลก็ยังสู้ต่ออีก2 ปีพุ่นละพี่น้อง2 ปีกว่าอยู่ ยังบ่3คักครับเดือนพฤศจิกาครับยังที่3 ปีเต็มครับบ่าวสกล ก็ยังที่สู้ต่อไปเพื่อครอบครัวครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกล เก็บบักพริกกันครับบ้านนี้ มื้อนี้เก็บบักพริก กะ คือเก้าครับ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งครับสำหรับบ่าวสกลแล้วก็ทีมงาน ทุกคนค่ะกะสีรักษาสุขภาพครับคือเก่า กะ ผมกะสีพยายามเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ ตราบใดที่พี่น้องยังให้กำลังใจอยู่ผมกะสิสู้ต่อไปครับ เลิกงานเมื่อยส่ำใดกะ แนวหมักครับไปหาคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งอาจจะเป็นคลิป เกี่ยวกับกินข้าวแลงเรื่องงานอหย่างกะ บ่าวสกลกะสิพยายาม อัพเรื่อยๆครับจะได้คลิปนี้ บ่าวสกลขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม